สวัสดีครับ อยู่กับ xforcegod นะครับ ตอนนี้ก็เป็น xforcegod เอ่อ Pokemon Firered part ที่หกอืม เราจะเปลี่ยนโปเกมอนสลับที่กัน โอเค จะให้ เราจะ part นี้เราจะมาปั๊มเวลมันนะครับ สวิตกับอันนี้ โอเค โอเค จะปั๊มเวลทีละตัวเลย ให้เวลเกินสิบ ซิง ชิงร้องเพลงซะ ร้องเพลง โอเค พอมัน sleep ปุ๊บ เราก็เปลี่ยนโปเกมอนเป็น ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ทำการ tackle โอ้โอ้โห ไม่เป็นไร เปลี่ยนเป็น เอ่อ จิกพิฟ โอ้ โอ้โห แรงนี่หว่า หลับไป หลับไปสิไฟ โอ้โอ้โห ตายเลย ไม่เป็นไร พิจี้มา กัส อืม ดับไปแล้ว ตัวอะไรได้ เอ็ก พี บ้างเนี่ย โอ้โห ได้ไม่ค่อยมากเลย แท็กเกิล อ้อ ตาย use เอ่อ สเปโร่มา ไฟ พลิก อืม พลิกไป พลิกอีก พลิก เออ สเปโร่เล่นง่ายหน่อย โอเค ดูท่าการปั๊มเวลของเจ้าไอตัว Body Proof เลยนะ น่าจะยากแล้วแหละ เอาสเปโร่ขึ้นมาปั๊มก่อนเลยละกัน เพราะน่าจะง่ายสุด โอเค พลิก อืม โอ้ ไอตัวนี้โหดเว้ย เวลเท่ากันแต่มันตีซะเราเกือบตาย เออ โอเค เฮ้ยปุ๊บ อืม สเปโร่เหมือนกัน โอ้โห ตีแรงมากจริงๆ เอานิด นิด นิโด นิโดรันไปก่อน นิโดรัน อือ ตกลงมันชื่อนิโดรันหรือนิโดลินวะเนี่ย ทำไมนิโดลินทำอะไรไม่ได้เลยอะลูก พีค กัดคอมันเลย กัดคอมัน กัดคอมันอีก เออ สุดยอดมาก ทำให้มันติดพิษได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากก็รู้เลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเปลี่ยนโปเกมอนสิ เป็นนิโดลิน อันนี้อย่าเพิ่งปั๊ม เพราะมันเวลสิบเอ็ดแล้ว ใช้ได้อยู่แล้ว พีค กัดไป ฝังเขี้ยว ฝังเขี้ยว ฝังเขี้ยวดิ ฝังเขี้ยว อย่าปล่อยให้มันทำงั้น ฝังเขี้ยวมัน ฝังเขี้ยวมันดิ ฝังเขี้ยวมันแล้ว ติดพิษแล้ว มันติดพิษแล้ว เอ้ย มันติดพิษแล้ว ทำให้มันติดพิษแล้ว ติดพิษดิ เออ พลิก พลิกเข้าไปอีก ติดพิษ โอ้โห ลายเด้งอีกละ โอเค เดี๋ยวนึงนะครับ ขอเปิดไลฟ์แบบ โอเคครับ โอ้ย อะจะ อะจะ โอ้ เกิดอะไรขึ้น โดมส่งเศรษฐีอะไรมาเนี่ย ต้องการไฟ โอเค ทีนี้เราก็จะไปหาหมอกัน นิ่ง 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 เฮ้ย ไม่ต้องละ สรุปนี่คือมาที่นี่เพื่อเขาทำใช่ไหม โอเค ปั๊มเวลแค่รอบเดียวเองนะเนี่ย รู้สึกในนี้ก็มีคนกับมี monster เฮ้ย อยากจับนะ แต่ว่าไม่ทันแล้วแหละ เพราะเรา มี ครบแล้ว ไม่ต้องการเพิ่มแล้ว เออ แล้วมันใส่ท่า ที เอ็ม ให้กับตัวอะไรได้บ้างเนี่ย ไปอย่าโจมตีอย่างนั้นสิ โอ้ เปลี่ยนตัวก่อน อ่า นีโดรันมา กัดคอมันเลยลูก กัดคอมันสิ กัดคอมัน อืม นั่นแหละ ให้มันติดพิษนะ ติดพิษสิ เองจะติดพิษไหมนั่นแหละ แล้วก็โดน Focus Energy เข้าไป Focus Energy Focus Energy เอือ ติดพิษด้วย Focus Energy โป๊ะ ดับ ดับแน่ๆ ดับสิ เออ ดับแล้วแหละ แกดับแล้ว เออ ติดพิษเข้าไป โอเค เวลได้เยอะมาก สู้กับพวกนี้ ไอ้พวกนี้ผมว่าถ้าเดินมาอยู่ข้างหน้ามันโดนจับแน่นอน เรียก เอื้อ เรียกไปสิ โอ้ มันมีท่าดูดพลังด้วย อย่าแล้ว เปลี่ยนโปเกมอนก่อน เอาเป็น เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปก่อน เอื้อ โอ้ โอ้ย โอ้โห ไววิบ ไป ไววิบ เอ้า เองจะดูดใช่ไหม ดูดอย่างเงี้ย เออ ผัดกันดูด ผัดกันดูด เออ เองดูดมา ตัวดูดกลับไว้ เองดูดมาดิ ดูดมาดิ เออ ตัวดูดกลับไว้ เองจะดูดไปก็ดูดไป เออ ตัวดูดกลับได้ เอาคืนมา เออ ตัวดูดได้เยอะกว่าเว้ย ตัวเวลเยอะกว่า เออ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะตายเว้ย เออ ไม่ต้องแล้วแหละ บทสรุปที่แท้จริงก็คือเองต้องตาย โป๊ะ ดับอนาถ เข้ามาในนี้ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ กักกัก กักกักจริงๆเลย เลียแม่ง เลียแม่งเลย โอ้ย โอ้โห ดับอนาถ อ่ะ พิจี้ป่ะ กัส โปะ หลับ ชิง อ้าว แท็กเคิลได้ เออ ให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร เอื้อ อิอย่าให้มันดูดไฟเดียว ขอดูด้วย อือโอ้ จะตายแล้ว โปเกมอน เปลี่ยนเป็นพิจิ ออกมาพิจิ กัส โปะ หลับ เอาไม่หลับด้วย กัส หลับ เออ บอกให้หลับก็ไม่หลับ เป็นไงล่ะ กลับบ้านไปดูดนมแม่ไป โป๊ะ เข้าเรียบร้อย เพื่ออะไรเนี่ย ออกมาทางเดิม <laughs> กูออกผิดรูใช่ไหม <laughs> กูนึกว่าคนละรูกัน ที่แท้แม่งรูเดียวไอ้เหี้ย โอเค เข้าไปไหม ชิง โอ้ โอ้โห ก้าวแรกก็เจอเลย ต้องจัดการมาให้ได้ อือ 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขอเปิดแบ็กก่อน ที เอ็ม case so โอเค ไฟ อือ เองต้องตายเว้ย โอ้โห เฮ้ย ตายแน่ เอ้ย ไม่ตาย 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 โปเกมอน พิจิ มา โอ้โห เอ็งดับไปเลย อ้าว เฮ้ย ไม่ตาย แท็กเกิล เอือ โอ้โห รถแค่นี้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การ ต้องเปลี่ยน เอ็งธาตุหินใช่ไหม นี่ เจอธาตุพืช เป็นไง เฟลใช่ไหม วายวิป โป๊ะ ดาบ โอเค ธาตุหิน กลาง ไอ้กลาง เดี๋ยว ขอเปิดตรงแบ็กก่อน ที เอ็ม Case Open มี Bullet Seed แล้วเหรอ ใส่ให้ตัวนี้ได้ โอเค Bullet Seed ใส่นี่ yes เอ่อ เปลี่ยนใส่ท่าโกแทน โอเค พุฟ เยี่ยม <laughs> แปะหัว เอาซีดีแปะหัวนะ เป็นการให้ท่าใหม่ แล้วก็ต้องแลกกับการเอาท่าหนึ่งออกนะครับ เพราะท่าเราเต็มแล้ว มันใส่ได้มากสุดแค่สี่ท่า โอเค อันนี้ โอ้โห ใส่ไม่ได้เลยเหรอ ท่านี้แรงด้วยเนี่ย อยากจะให้ใช้ แต่มันคงยังใช้ไม่ได้ โอเค เอื้อ what แกเป็นใคร ฉันไม่รู้หรอกนะ โอ้โห เวลสิบสี่ ทำไมหน้ามันไม่เหมือนกันวะ แสดงว่าเวลสิบสี่เปลี่ยนร่างอะ ไฟ พีคโปะ พีค พีค พีคดิ พีคเอื้อ พีคเข้าไป พีคเข้าไปโอ้ยมันไม่มันไม่ได้การ พีคเข้าไป โอ้ยติดสลิป พีคเข้าไป โห พีคเข้าไป จะตายอยู่แล้วพีคเข้าไปอีก พีคได้ท่าเดียวเท่านั้นต้องพีคเข้าไป พีคเข้าไปแล้ว พีคไม่ได้หรือพีคเข้าไปเอื้อดับอนาถ มาเลยนิโดลัน Focus Energy Focus Energy ดับไปซะโป๊ะ เอ้ยโอ้โห โหดมาก จริงๆเลียเลย โป๊ะ ยังติดพิษ <laughs> ชนะด้วยเลือดที่เหลือเพียงสามกับห้า พอเวลอัพ <laughs> โอเค เฮ้ยข้างล่างมีอะไรโอ้โหไม่น่าไม่น่าลงมาดูโอเคนั้นเอาเป็นว่า part นี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย